ธ.ก.ส.ประกาศรับนักศึกษาจบใหม่ 20,000 อัตรา เงินเดือน 15,000 บาท เตรียมพร้อมลงทะเบียนบัตรคนจน กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสารวันนี้วันอังคารที่ 30 สิงหาคมกับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยครับ พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีสำหรับนักศึกษาจบใหม่มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสารกับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับมารับฟังข่าวสารกันเลยนะครับ 30 สค 2565 นายธรารัตน์ งามวลัยรัตน์ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.กล่าวว่าหลังจากกระทรวงการคลังจับมือร่วมกับ 47 หน่วยงานรัฐเตรียมรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และตรวจสอบคุณสมบัติระหว่างวันที่ 5 กันยายนถึง 19 ตุลาคม 2565 จึงเตรียมตั้งจุดรับลงทะเบียนเพื่อบริการประชาชนในพื้นที่โดยยังมีธนาคารออมสินธนาคารกรุงไทยกระจายไปในแต่ละกลุ่มลูกค้าเมื่อลงทะเบียนแล้วคลังจะทยอยประกาศรายชื่อผู้ผ่านคุณสมบัติอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับภารกิจดังกล่าวธ.ก.ส.จึงเปิดรับสมัครนักศึกษาจบใหม่ปวช ปวส ผู้ว่างงานมาช่วยงานชั่วคราวระยะเวลา 2 ปีรับเงินเดือน 15,000 บาท เพื่อช่วยดูแลเรื่องระบบการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการ ประชาชนผู้มีรายได้น้อย ขณะนี้มีผู้สมัครเข้ามานับหมื่นรายเนื่องจากช่วงลงทะเบียนจะมีประชาชนเข้ามาติดต่อสอบถามจำนวนมากนายธนารัตน์กล่าว สำหรับประชาชนที่มีคุณสมบัติและต้องการได้รับสวัสดิการภายใต้โครงการปี 2565 ทุกคนจะต้องลงทะเบียนใหม่ผ่านช่องทางการลงทะเบียนทางเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th และช่องทางการลงทะเบียนณหน่วยงานรับลงทะเบียนในพื้นที่ทั่วประเทศได้แก่ สำนักงานคลังจังหวัดที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร สำนักงานเมืองพัทยาสาขาธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาธนาคารออมสินและสาขาธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนรวมทั้งจุดให้บริการธนาคารดังกล่าวมากกว่า 7,000 แห่งโดยสามารถดูรายละเอียดการดำเนินโครงการเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ครับนี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆที่ทางกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกันสำหรับคลิปนี้กับผมก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ